ปราสาทตาเมือนธม ยุทธการทางลาดตระเวน สยบระเบิด วินาทีนี้ไม่มีคำว่าเหนื่อย ทหารไทยใจเกินร้อย บุกป่าฝ่าดง สร้างทางคอนกรีตยุทธศาสตร์กลางสมรภูมิปราสาทตาเมือนธม เส้นทางนี้ไม่ได้สร้างแค่ด้วยปูน แต่มันสร้างด้วยหยาดเหงื่อและชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยไทย ใครรักทหารไทยกดไลค์รอไว้เลยครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยครอบครัว 28HB News ทุกท่าน วันนี้ผมมีข่าวร้อนที่อ่านแล้วต้องฮึกเหิม มาดูภาพการปฏิบัติหน้าที่ของกำลังพลทหารพราน และกองกำลังป้องกันชายแดน แถวปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ครับ สภาพพื้นที่ตรงนั้นบอกเลยว่านรกเรียกพี่ ทั้งป่าทึบทั้งทุรกันดารแต่พี่ทหารเราไม่ถอย พวกเขาเร่งสร้างเส้นทางลาดตระเวนคอนกรีตกันแบบหารุ่งหาค่ำเพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะทุกวินาทีหมายถึงความปลอดภัยของประเทศครับ คุณผู้ชมครับ ลองคิดตามผมนะทำไมต้องรีบสร้าง เพิ่มความคล่องตัว เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเข้าถึงจุดเกิดเหตุให้ไวที่สุด สยบภัยเงียบ พื้นที่ตรงนี้มีความเสี่ยงเรื่องทุ่นระเบิดและการลักลอบรุกล้ำจากฐานฝั่งเพื่อนบ้าน การมีถนนคอนกรีตที่ชัดเจนทำให้เราตรวจการได้ง่ายขึ้น ใครจะแอบมาฝังระเบิดทำได้ยากขึ้นแน่นอน ลดการสูญเสีย สภาพภูมิประเทศที่ลื่นและชันเคยทำให้กำลังพลเราบาดเจ็บจากอุบัติเหตุมานักต่อนัก แต่วันนี้เราจะไม่ยอมให้ใครต้องบาดเจ็บฟรีๆอีกต่อไป นี่แหละครับคือวินัยและความมุ่งมั่นของรั้วของชาติที่อยู่แนวหน้า พวกเขาไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียง แต่ทำเพื่อพี่น้องชาวไทยทุกคนที่หลับสบายอยู่ข้างหลัง ผมอยากถามความเห็นคุณผู้ชมหน่อยครับ คุณคิดว่าการปรับปรุงเส้นทางยุทธศาสตร์แบบนี้ จะช่วยให้ชายแดนไทยเราเข้มแข็งขึ้นขนาดไหน หรือใครอยากส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารพรานที่ปราสาทตาเมือนธม คอมเมนต์ลงมาตอนนี้เลยครับ ทุกคอมเมนต์ของคุณคือพลังใจให้คนทำงาน ถ้าชอบข่าวเจาะลึกแบบถึงพริกถึงขิง และอยากสนับสนุนทหารไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้โลกรู้ และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม 28HB News ไว้ด้วย เราจะก้าวสู่ 100,000 ซับไปพร้อมกัน เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้ฮีโร่ชุดเขียวของเรา ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ